สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ครับ สายๆนะครับ พาน้องเดินออกกำลังกายนะครับ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะครับ เช้าๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นาตยากินอย่างเดียวครับ <laughs> วาสนาถู ถูอย่างเดียวครับ อาบน้ำมาไม่ต้องถูนะครับ ถูแล้วก็เดี๋ยวก็เล่นดินนะครับ อู้บุกเลยครับ บุกเลยครับ ไม่กลัวเลยครับ ระวังด้วยลูก ระวังเหยียบแก้วดิ ค่อยๆลูก ค่อยๆ วาสนา นาตยาชอบอ่าเล็มหญ้าประมาณนี้ครับแม่ๆครับ นู่นนะยางรถมีทุกมอนครับ ยางรถเพิ่น ต้นไม้นี้ก็ ทางสวนก็ยังรอแมคโครรอรถมาตักออกไปนะครับ ก็คง ไม่แน่ใจนะครับว่าทางสวนเขาจะปรับภูมิทัศน์ใหม่หรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ทางสวนก็เปิดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวครับแม่ๆครับ ต้องอ้อมนะครับ เพราะว่าผม <laughs> ผมบุกเหมือนพี่นาตยากับพี่วาสนาไม่ได้ครับ ว่ากิ่งไม้เยอะครับ นี่ครับ มีความสุขสุดๆนะครับสำหรับช้างนะฮะ เดินทุกวันนะครับ เช้าๆนะฮะบางทีก็สายๆหน่อยฮะ วันนี้ไปไปตัดต้นสับปะรดเองครับแม่ๆครับไปตัดต้นสับปะรดเองนะฮะ นาตยาไปใส่ลูก <coughs> นี่นะครับความสุขของช้างครับแม่ๆครับ ได้เดินนะฮะได้อาบน้ำนะครับได้ถูเนื้อถูตัวนะฮะ เขาก็จะผ่อนคลายนะฮะเขาก็จะไม่เครียดนะครับแม่ๆครับ นาตยา นาตยาเล็มหญ้าครับ ปล่อยให้นาตยาเล็มหญ้าไปก่อนนะฮะ มาดูมาดูพี่ใหญ่ก่อนครับ <laughs> มาดูพี่ใหญ่เลยครับ นี่ครับ อันแน่นะฮะ โอ้โหนะฮะ เหมือนคนเวลาได้อาบน้ำแล้วมีคนถูหลังให้อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> โอ้ย มีความสุขจัง ตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน ควานช้างนะครับ บ้านควานช้างนะครับ แต่ว่าพี่ควานก็ ย้ายช้างไปอยู่ที่อีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าพี่ควานยังไม่ย้ายไปนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทางสวนก็ยังไม่เอาช้างเข้ามาอยู่นะครับ ถ้าน้องนาตยาพี่วาสนาออกไปแล้วก็ ยังไม่เอาช้างมาอยู่นะ เพราะว่ายังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ หนูพี่ว่า อ่าพี่นาตยาเล็มหญ้าครับแม่ๆครับ นาตยาจะชอบเล็มหญ้าแบบนี้ครับหญ้าสั้นๆนะครับ นาตยาก็สามารถเล็มได้นะฮะ บางทีเขาจะใช้เล็บนะครับแม่ๆครับ ใช้เท้านะฮะ เล็บขุดขุดเหมือนจอบเลยครับ นาตยาบอกคือแสบแท้หญ้าทั้งสี่คือแสบแท้ เวลาเดินผมก็จะไม่พาเดินมาที่ซ้ำๆนะครับ วันหนึ่งก็จะพาไปทางหนึ่ง วันหนึ่งก็จะพาไปทางหนึ่งนะฮะ บางทีก็จะพาเดินไปกิน ต้นข่อยนะครับ กิ่งข่อยใบข่อยนะฮะ ทางที่อาบน้ำครับ วันนี้ก็ กิ่งข่อยก็เริ่มน้อยนะฮะ เพราะว่าเขากินกันหมดแล้วนะฮะ ก็เลยมาทางนี้บ้างนะครับ บางทีก็ไปทางด้านหลังสวนครับ พอได้กิน <coughs> ใบเค็งนี่ครับ ต้นเค็งนะครับ มาแล้วฮะถูตัวเสร็จสับเรียบร้อยครับมานะครับต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมานะฮะ ช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่ครับ ที่เดินเบามากครับ ขนาดเดินเนี่ยครับแม่แม่ครับ สังเกตดูครับ ถ้าเป็นคนจะจะเดินเสียงดังนะฮะ แต่นี่เป็นช้างครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงครับ เวลาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น แทบจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เวลาเขาเอาเท้าลงนะครับ จะมาเล่นดินนะฮะ ไม่เล่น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  <coughs> กินหญ้ากับน้องไปลูกไป กินหญ้ากับนาตยาเร็ว ผมว่านาตยาห่าวเอาห่าวเอาแล้วนั้นอุ้ย ถึกใจคัก ถึกใจบ่นาตยา นาตยามักบ่ลูก มักบ่ เดี๋ยวจะได้ไปเดินที่กว้างๆที่บ้านแล้วเนาะลูกเนาะ นะครับ ก็อีก หกวันครับอีกหกวันนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มจะนับถอยหลังแล้วครับโอ้คิดถึงบ้านนะครับแม่ๆครับคิดถึงบ้านนะฮะ นาตยาก็จากบ้านมา แปดปีเก้าปีเก้าปีกว่าแล้วฮะเก้าปีแล้วนะครับ <coughs> ไม่ได้กลับบ้านที่บุรีรัมย์มาเก้าปีแล้วครับนาตยานะฮะ อ่ากินลูกกิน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 ลูก นี่ครับ โอ้โหนะฮะ กลับบ้านเที่ยวนี้ก็ ภาวนานะครับให้นาตยาได้ลูกน้อยกลับด้วยนะฮะ ตอนนี้นาตยาก็แต่งงานมาสิบห้าเดือนแล้วครับก็เป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับเป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับ ก็พาเจ้าตัวน้อยกลับบ้านด้วยเด้อนะฮะ นาตยานี้ก็แต่งงานมาหลายครั้งมากครับแม่ๆครับ เคยมีลูกอยู่เชือกหนึ่งครับแต่ว่าลูกของน้องก็อายุได้สิบห้าปีแล้วครับ ห่างมากครับห่างมากครับห่างลูกมากนะฮะ ตอนนี้ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะฮะ ชอบไหมลูกชอบไหม นาตยามักบ่ลูกมักบ่หยาตั้งสี่ลูกย่างกินตั้งสี่มักเราลูก นาตยาบอกมีความสุขครับนะฮะ พี่วาดชอบไหมพี่วาดชอบไหม อืมดูครับนี่ครับเขาจะโบกหูนะครับแม่ๆครับนี่คือเขามีความสุขนะฮะ ช้างที่เขาโบกหูแบบบ่อยๆนะฮะเขาเขามีความสุขนะฮะ นี่ครับแสดงถึงอาการแบบว่ามีความสุขนะครับ นาตยาบอกไม่มีความสุขได้ยังไงคะคุณพ่อ <laughs> โอ้โหนะครับขี้เหล็กก็ กำลังแตกยอดนะครับ โอ้ได้อยู่ได้นี่แกงหนึ่งนี่ เป็นไงลูก อาบน้ำเรามาพิงแดดแล้วลูก อาบน้ำเรามาพิงแดดต่อครับแม่แม่ครับ มาพึ่งแดดครับมาพึ่งแดดนะฮะ ให้ร่างกายได้รับแสงอุลตราไวโอเลตนะฮะ นะครับ เห็นเขากินดีนะครับโบกหูไปมาอย่างนี้ก็ ควานก็มีความสุขนะครับแม่แม่ครับมีความสุขที่ได้ดูแลกันและกันนะฮะ ช่วง ช่วงที่เขาทำงานนะครับเขาก็ดูแลครอบครัวนะครับ พ่อควานแม่ควานนะครับ ต้องตอนนี้นะฮะ ไม่มีงานทำเราก็ต้องขอบคุณช้างนะฮะ ต้องเลี้ยงเขาดูแลเขาให้ดีที่สุดครับแม่แม่ครับต้อง เพราะว่าเขามีบุญคุณกับครอบครัวมากนะครับมีรถมีเรือมีบ้านนะฮะ ลูกได้เรียนหนังสือก็เพราะพี่นาตยาพี่วาสนานะครับ ช่วงนี้นะครับพี่วาสนาอ่าพี่วาสนาน้องนาตยา นะครับไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็ต้อง ดูแลนะครับดูแลเขานะฮะตอบแทนบุญคุณเขานะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามา ช่วยเหลือนะครับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ได้มี ทุนนะครับ เพื่อจะไปซื้ออาหารให้น้อง เพื่อจะเติมน้ำมันไปหาอาหารให้น้องนะครับ ให้น้องช้างนะฮะต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เอ็นดูนะครับ ที่คอยเข้ามาป้อนอาหารนะครับ ป้อนผลไม้ให้น้องได้ทาน แล้วก็คะแนนส่วนหนึ่งครับพ่อควานนะครับ ก็ได้เก็บไปไว้เติมน้ำมันนะฮะไว้ บางทีก็ซื้ออาหารของพ่อควานบ้างนะฮะก็ต้องขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับจากใจนะครับ ที่แม่แม่เข้ามานะครับ เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแม่ๆครับ พ่อควานแม่ควานก็จะไม่ลืมบุญคุณแม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามานะครับ ให้ความรักความผูกพันนะครับ กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาตลอดนะครับ นี่ครับเป็นความสุขของช้างนะฮะ แม่ๆครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ